สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็ยังอยู่ ที่เล่มอ่านออกเขียนได้เล่มสามชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งมาดูกัน บทที่สองเจ้าโตขุดดิน อ่านคำคล้องจอง อ่าทุกคนคะดูมีอะไรบ้าง สังเกตเห็นอะไรบ้างคะ อ๋อด้านบนเลยคืออะไรคะ อ๋อใช่เลยค่ะปลาปลออาปลา น่ารักมากเลย อันนี้อะไรเอ่ย มีน้ำหวานๆด้วย อ๋อรังผึ้งถูกต้องค่ะ อันนี้อะไรเอ่ยอยู่ในถังตัวตุ่น ผักชนิดหนึ่ง อ๋อผักบุ้ง อ่าคุณลุง ลุงมีนะคะ อันนี้เป็น หุ่นไล่กา หุ่นไล่กา อยู่ที่ไหนเอ่ย เด็กๆรู้ไหมหุ่นไล่กาทุกคนทราบไหมเอ่ย ไข่ตุ๋นอาหารอร่อย ยายดา คุณยายคนนี้ชื่อคุณยายดานะคะ เดี๋ยวเราจะ มาอ่านมีปลาอยู่ในบึง ค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังเตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวนะ เดี๋ยวจะจำไม่ได้กันนะคะ มีปลาอยู่ในบึง มีปลาอยู่ในบึง มีฝูงผึ้ง อยู่ในรัง ตัวตุ่นอยู่ในถัง ผักบุ้งยังเต็มท้องนา ลุงมีแกใส่ปุ๋ย ยายดาลุยน้ำออกมา ไข่ตุ๋นของคุณย่า หุ่นไล่กา น่ารักจัง อ่า อย่าลืมนะคะเด็กๆอย่าลืมนะ ปิดเทอมอย่าลืมไปอ่านไปทบทวนอยู่เสมอนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า